พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยแบกกรดสะพายบาตรไปอย่างโดดเดี่ยวบนดอยสูงที่ปกคลุมด้วยหมอกเมฆ ดอยที่เหน็บหนาวเยือกแห่งนี้อยู่ในเขตเมืองมีดรัฐฉานเหนือ ท่านก้าวเดินไปพลางกำหนดจิตพิจารณาธรรมอันเป็นสัจจะแห่งรูปธรรมและนามธรรมไปพลางพิจารณาว่า สรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสรรพสิ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ได้ไม่นานก็จะต้องเสื่อมสลายผลสุดท้ายก็ต้องดับไปทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ไม่มีสิ่งใดจะล่วงพ้นจากสภาพธรรมคืออนิจจังทุกขังอนัตตาไปได้เลย เมื่อพิจารณากำหนดรู้สภาพธรรมจนเกิดความรู้แจ้งเห็นทุกข์เห็นโทษภัยแห่งรูปและนามดังนั้นแล้วท่านก็ดำริอยู่ในใจของตนเองขึ้นว่า เรานี้เป็นพุทธบุตรบวชถวายชีวิตแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจักไม่ย่อท้อจะไม่ประมาทไม่ละทิ้งพุทธธรรม จักดำเนินตามรอยบาทแห่งพระพุทธองค์แล้วก้าวสู่แดนวิมุตติอันเป็นที่สิ้นสุดแห่งภพชาติ พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยหยุดยืนอยู่บนสันดอยสูง ขณะนั้นแสงแดดสาดส่องทะลุม่านหมอกลงมาทำให้ทั่วบริเวณสว่างกระจ่างตา หยดหยาดน้ำค้างบนยอดหญ้าและใบไม้ในแนวไพรเกิดเป็นประกายวิบวับวิบวับระยิบระยับแพรวพราวประดุจแสงแห่งดวงแก้วมณีโชติท่านแลเห็นต้นกุหลาบป่าขนาดใหญ่ต้นหนึ่งยืนเด่นอยู่เบื้องหน้า สีแดงฉานของมันเบ่งบานสดใสอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์ พระภิกษุหนุ่มเห็นแล้วก็น้อมจิตน้อมใจปรงพระกรรมฐานรำพึงขึ้นณที่นั้นว่าเกิด แก่ เจ็บ ตาย เกิดแก่เจ็บ ตาย อนิจจาวตสังขารา อุปาทวยธรรมมิโน อุปัชชิตวานิรุชชันติเตสังวูปัสโมสุโข สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงหนอเมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมย่อมดับไปเป็นธรรมดาความเข้าไปดับซึ่งสังขารทั้งหลายเหล่านั้นได้เป็นความสุข พระภิกษุหนุ่มมองลึกมองซึ้งด้วยปัญญาพิจารณาอยู่เช่นนั้นเพียงครู่เดียวอารมณ์แห่งพระวิปัสสนากรรมฐานก็บังเกิดขึ้นกับท่านพลันภาพแห่งต้นกุหลาบป่าซึ่งกำลังมีดอกแดงงามสะพรั่งก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปดอกสวยสดใสของมันเริ่มเหี่ยวเฉาลงทีละนิดทีละนิดในที่สุดก็โรยราร่วงหล่นลงไปกองกับพื้นดินจนหมดต้น ต่อมาใบสีเขียวซึ่งเป็นมันระยับที่มีอยู่ก็ค่อยๆซีดเหลืองแห้งเหี่ยวหลุดร่วงจากขั้วกิ่งปลิวหล่นตามลงไปทีละใบทีละใบ ไม่นานเลยต้นกุหลาบป่าที่เคยมีดอกงามมีใบงามประดับอยู่ก็เหลือเพียงก้านและลำต้นที่โหวงเหวง ท่านมองลึกลงไปอีกมองลึกลงไป ครู่ต่อมาก็เห็นลำต้นกิ่งก้านของมันเริ่มแห้งผุแล้วหักร่วงลงไปอีกทีละกิ่งสองกิ่งจนทั่วต้นผลที่สุดกุหลาบป่าที่เคยงดงามน่ายนก็ล้มลงทับผืนแผ่นดินผุพังไปไม่เหลือซึ่งความงดงาม ภาพนิมิตพระกรรมฐานที่เห็นปรากฏอยู่เบื้องหน้าทำให้เกิดปัญญาน้อมมาเปรียบกับชีวิตของตนของผู้คนทั้งหลาย ความงดงามของวัยของชีวิตในช่วงวัยรุ่นหนุ่มสาวนั้นไม่ยาวนานเลย ไม่ช้าก็จะเข้าสู่ความแก่ชรา มีโรคภัยต่างๆนานาเข้าเบียดเบียนในที่สุดก็จะต้องตายกลายเป็นซากศพที่ไม่มีใครปรารถนาไม่มีใครต้องการผู้คนจะพากันรังเกียจเดียดฉัน ต้องหามเอาไปเผาเอาไปฝังเหมือนกันทั้งหมดทั้งสิ้น ท่านน้อมจิตพิจารณาถึงธรรมถึงความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปอันเป็นความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต เห็นชัดรู้ชัดดังนั้นแล้วก็บังเกิดนิพพิทาญาณคือความเบื่อหน่ายในรูปธรรมในนามธรรมเป็นสัตว์ก็ต้องตายเป็นมนุษย์ก็ต้องตายเป็นเทวดาก็ต้องตายเป็นพรหมก็ต้องตาย ต้องเวียนเกิดเวียนตายกันอยู่ในวัฏสงสารอันยาวนานชาติแล้วชาติเล่าภพแล้วภพเล่าเช่นนี้ไม่มีวันจบสิ้น พระภิกษุหนุ่มหวนคิดถึงพระพุทธดำรัสที่ตรัสสอนไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืน สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้เลย ภิกษุทั้งหลายเอ่ย สัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ในภพชาติก็ฉันนั้น บางคราวก็จากโลกนี้ไปบังเกิดในโลกอื่น บางคราวก็จากโลกอื่นมาบังเกิดในโลกนี้วนเวียนกันอยู่ ข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายที่เป็นดังนั้นก็เพราะสัตว์ทั้งหลายแลไม่เห็นอริยสัจทั้งสี่คือไม่เห็นทุกข์ ไม่เห็นสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ไม่เห็นนิโรธคือความดับทุกข์ไม่เห็นมรรคคือทางดำเนินให้ถึงความดับสิ้นแห่งทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะไม่รู้ถึงไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่อย่างนี้เหล่าสัตว์ทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารอันยาวนานไม่มีที่สิ้นสุด พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยคำนึงถึงพุทธดำรัสอันเป็นพระธรรมคำสอนสุดประเสริฐนั้นแล้ว ก็พลันบังเกิดธรรมสังเวชสลดใจ เห็นภัยร้ายแห่งวัฏสงสารคือการเวียนว่ายตายเกิดในภพชาตินี้ยิ่งนักท่านอุทานรำพึงขึ้นว่าโอ๋หนอตัวเรานี้ก็เปรียบดังต้นกุหลาบป่าที่รอวันเหี่ยวเฉาโรยราร่วงหล่นและล้มตายเราจะไม่ประมาทเราจะไม่มัวเนิ่นช้าเราจะดำเนินตามมรรคแปดอันเป็นคำสอนของพระพุทธองค์เพื่อให้หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารให้จงได้ พระภิกษุหนุ่มบังเกิดนิพพิทาญาณคือความหน่าย ปรารถนาจะหาแหล่งบำเพ็ญธรรมอันสงบสงัดปราศจากผู้คนรบกวนสักชั่วระยะหนึ่งเราจะไปแห่งใดดีหนอเราจะไปแห่งใดดีหนอท่านคิดคำหนึ่งไป แล้วทันใดนั้นภาพถิ่นถ้ำในอดีตชาติก็ปรากฏขึ้นในมโนสำนึกทันที ถิ่นถ้ำแห่งนั้นชื่อว่าถิ่นถ้ำบำเพ็ญธรรมอยู่ในแดนป่าหิมพานต์ซึ่งในอดีตชาติอันยาวนานท่านเคยเกิดเป็นดาบสตนหนึ่งที่ชื่อว่าเมธาวีดาบสบำเพ็ญพรตอยู่ในถ้ำแห่งนั้น ท่านหวนคิดถึงกัลยาณมิตรคืออัฏฐดาบสที่ละสังขารจากไปนึกถึงความสงบสงัดสัปปายะของถิ่นถ้ำในแดนไพรอันไกลแสนไกลสุดขอบฟ้าโพ้น นึกถึงผาจงกรมอันเป็นหน้าผาสูงในม่านเมฆคิดแล้วก็ตัดสินใจจะไปสู่ที่แห่งนั้นทันที ท่านหยุดนิ่งยืนแบกกรดสะพายบาตรดำเนินฌานอธิษฐานอภิญญาย่นฟ้าย่นแผ่นดินย่นระยะทางเพียงแค่ก้าวเดินไปเบื้องหน้าเพียง3 ก้าวดอยสูงแห่งเมืองมีดรัชฉานประเทศก็หายไปโดยพลัน บัดนี้ท่านได้มายืนแบกกรดสะพายบาตรอยู่ในแดนป่าหิมพานต์อันมหัศจรรย์แห่งนั้นแล้วด้วยฌานฤทธิ์ ป่าบริเวณที่ท่านยืนอยู่แวดล้อมด้วยขุนเขาสูงเสียดฟ้า ขุนเขาสูงแห่งนั้นแต่ละลูกชะโงกง้ำมีเงื้อมหินเปล่งแสงระยิบระยับเห็นได้แต่ไกล เป็นสีของแร่รัตนชาติอัญมณีสดใสมากมายหลายหลากสี ซึ่งแสงประกายอัญมณีเหล่านั้นเจิดจ้าแต่ก็เยือกเย็นสบายตา บัดเดี๋ยวหนึ่งหมู่เมฆหมอกก็ลอยมาภาพยอดเขางามก็ถูกบดบังเลือนหายแต่บัดเดี๋ยวเดียวพอหมู่ม่านเมฆผ่านไปภาพแห่งภูเขาสูงก็กลับเปล่งประกายปรากฏเกิดให้แลเห็นอีกสลับกันเป็นภาพงามน่าอัศจรรย์ที่ไม่มีให้เห็นในแดนมนุษย์ สายลมเย็นแห่งไพรหิมพานต์เย็นฉ่ำพัดโชยมาอ่อนๆกลิ่นหอมฟุ้งของมณฑาทิพย์กำจายปกคลุมไปโดยทั่ว พระภิกษุหนุ่มยังคงจดจำสถานที่เส้นทางเดินในอดีตแห่งนั้นได้ท่านเดินไปยังเนินเขาสูงไปยืนอยู่บนแผ่นผาหินอันเป็นผาจงกรมแดนถิ่นที่เคยใช้เป็นสถานที่เดินจงกรมแต่นานมาในอดีตชาติ ลานผาจงกรมแห่งนั้นกว้างประมาณ20เมตรมีต้นไม้ใหญ่ออกดอกหอมสีขาวอมชมพูต้นใหญ่3ต้นที่ชื่อว่ามณฑาทิพย์ผุดโผล่ออกมาจากรอยแตกของแผ่นผา ยื่นกิ่งก้านสาขาบังแดดให้ร่มเงาร่มเย็น ข้างหน้าแลมองไปเป็นทิศอุดรเห็นยอดเขาสูงใหญ่แวววาวสูงขึ้นไปบนเวหาปลายยอดจรดกับก้อนเมฆขุนเขาแห่งนั้นชื่อสุริยะคัพพบรรพตคีรีถ้าไม่มีเมฆบังยอดเขาจะสะท้อนกับแสงอาทิตย์เปล่งประกายเป็นสีทอง แล้วเลยออกไปไกลแสนไกลทางเบื้องหลังก็ยังมียอดเขาสูงอีกลูกหนึ่งท่านก็ยังคงจำได้ มันชื่อจันทคัพพะบรรพตคีรี เวลากลางคืนจะเปล่งประกายสีได้เองประดุจสีแห่งดวงจันทร์อันผ่องใสในคืนเพ็ญ ทางทิศตะวันตกแห่งผาจงกรมเป็นเพิงพักใต้เงื้อมผาหินที่ร่มเย็นเป็นสุขแวดล้อมไปด้วยต้นไม้ที่มีดอกหอมมีใบหอมขึ้นแซมประดับดิน ครั้งก่อนที่ท่านมากับอัฐดาบสเคยเห็นมีอย่างไรวันนี้ก็ยังคงมีให้เห็นอยู่อย่างนั้น พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยก้าวเดินไปหยุดอยู่เบื้องหน้าเพิงพักณถิ่นถ้ำบำเพ็ญธรรมแล้วก็พิจารณาเสนาสนะตามพระวินัยบัญญัติ ปฏิสังขาโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวะเทวะสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ข้าพเจ้าพิจารณาโดยประจักษ์แล้วจึงอยู่อาศัยเสนาสนะแห่งนี้ให้เป็นไปเพียงเพื่อบำบัดความหนาวและเพียงเพื่อบำบัดความร้อนเพียงเพื่อป้องกันสัมผัสเหลือบยุงลมแดดสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายและเพียงเพื่อให้บรรเทาอันตรายอันจะเกิดแต่ฤดูทั้งปวง พิจารณาเสนาสนะดังนั้นแล้วก็ค่อยๆวางกรดปลดบาตรและย่ามลงบนพื้นยืนประนมมือน้อมนมัสการกล่าวขึ้นว่า พุทธังวันทามิข้าพเจ้าน้อมไหว้พระพุทธเจ้า ธัมมังวันทามิ ข้าพเจ้าน้อมไหว้พระธรรม สังฆังวันทามิ ข้าพเจ้าน้อมไหว้พระสงฆ์ จากนั้นก็ค่อยๆนั่งลงแผ่เมตตาพรหมวิหารอัปปนาฌานเจโตวิมุตติไปยังทิศทั้งสี่แผ่ให้แก่สรรพสัตว์ทุกชนิดในแดนหิมพานต์แก่ภูตวิญญาณไพรมีปีศาจทั้งหลาย แก่ครุฑาพญานาคทั้งหลาย แก่เหล่ากินนรกินนรีทั้งหลายแก่คนทันวิทยาธรทั้งหลายแก่ฤาษีชีไพรดาบททั้งหลาย แก่เหล่าเทพเทวาทั้งหลายแก่พระอริยเจ้าทั้งหลายในแดนหิมพานต์ อาตมาผู้เป็นพุทธสาวกได้เดินทางข้ามแผ่นดินแผ่นฟ้ามาไกลยังแดนป่าหิมพานต์นี้เพื่อขออาศัยพักบำเพ็ญธรรมขอส่งความเมตตาไมตรีอันเป็นอัปปมัญญานี้มาแก่ปวงท่าน ขอให้ปวงท่านจงประสบแต่ความผาสุกทุกทิพาราตรีกาลด้วยเทอญ แผ่ความเมตตาธรรมไปดังนั้นแล้วก็ก้าวออกไปยังแผ่นผาจงกรมอีกครั้งแล้วเริ่มต้นเดินจงกรมภาวนา ขวา ย่าง หนอ ซ้าย ย่าง หนอ กลับไปกลับมาอยู่เช่นนั้นจน พลบค่ำ พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยเดินจงกรมแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถไปเป็นนั่งขัดสมาธิบัลลังก์เจริญฌานเจริญธรรมจนกาลเวลาผ่านพ้นไปดึกดื่นก็ไม่รู้จักเบื่อหน่าย ฌานสมาธิของท่านมั่นคงแน่วแน่ อยู่จนกระทั่งสองยามจึงได้กระทำซึ่งวุฒานวสีออกจากฌานลืมตาค่อยๆเปลี่ยนอิริยาบถเป็นลุกขึ้นยืนหันหน้าไปทางทิศอุดร ท่านได้เห็นยอดแห่งขุนเขาจันทคัพพบันพศคีรีเปล่งประกายแสงนวลใหญ่เป็นสีเงินยวงผ่องใสอยู่ในความมืดสูงขึ้นไปบนเวหามีดวงดาราใหญ่น้อยว่าวับวาวกระพริบระยิบระยับท่านยืนมองดูแสงแห่งขุนเขาประหลาดนั้นอยู่ครู่ใหญ่ ก็ได้ยินเสียงกระแอมไอดังแว่วมาทางด้านล่างของแผ่นผา มีอาคันตุกะยามวิกาลกำลังถือคบเพลิงเดินไต่ตามทางใกล้เข้ามา พระภิกษุหนุ่มขยับเดินออกไปมองด้วยความแปลกใจ ว่าใครหนอมาหาในเวลาดึกสงัดเช่นนี้ เมื่อมาถึงแล้วอาคันตุกะในความมืดคนนั้นก็ปักคบเพลิงลงกับรอยแตกของแผ่นหิน แสงสว่างของคบเพลิงส่องให้เห็นร่างของดาบสชราตนหนึ่งยืนยิ้มละไมอย่างเป็นมิตรอยู่เบื้องหน้า นมัสการพระคุณเจ้า นมัสการนึกแล้วว่าต้องเป็นท่าน ยินดีเหลือเกินที่เห็นท่านกลับคืนมาแดนหิมพานต์แห่งนี้อีก ดาบสชราตนนั้นประนมมือนมัสการทักทาย เจริญพรท่านดาบสเจริญพรอาตมาจำได้แล้วนึกออกแล้วเราเคยพบกันครั้งหนึ่งเมื่อตอนที่อาตมาเดินทางมากับท่านอัฐดาบสผู้ล่วงลับ ใช่แล้วพระคุณเจ้า ผมชื่อเขมะผมนอนหลับไปเมื่อยามต้นครั้นใกล้สองยามก็รู้สึกตัวตื่นมองออกมาทางนอกอาสมได้แลเห็นแสงแห่งดวงชานของท่านสว่างไสวอยู่เหนือแผ่นผา เห็นแล้วก็จำได้มั่นใจว่าต้องเป็นท่านจึงรีบออกมาดู พระคุณเจ้ามาถึงนานแล้วเหรือครับ เขมดาบสซึ่งอายุราว 60-70 ปีตนนั้นเอ่ยถาม มาถึงนานแล้วโยมอาตมาคิดถึงถิ่นถ้ำแห่งนี้ว่าเป็นสถานที่สัปปายะจึงได้เดินทางกลับมาอีก สาธุพระคุณเจ้า ดีแล้วนิมนต์พักอยู่ตามสบายเถอะผมและเพื่อนๆที่พระคุณเจ้าเคยเห็นตอนมาครั้งแรกนั้นยังอยู่กันครบทุกคนไม่มีใครล้มหายตายจากผมขอประวารณาเรื่องภัตตาหารขบฉันหัวเผือกหัวมันผลไม้พวกผมทั้งหกจะหุงต้มมาถวายท่านเองดีใจเหลือเกินที่ท่านหวนกลับมาเพื่อเป็นเนื้อนาบุญ ท่านอัฐดาบสที่ละสังขารไปท่านเป็นครูอาจารย์ของพวกผม ท่านอัฐดาบสได้เคยเล่าให้พวกผมฟังว่าพระคุณเจ้าเคยเป็นอาจารย์ของท่านมาแต่อดีตชาติพวกผมรู้แล้วก็ตื่นเต้นยินดี พวกผมเป็นดาบสที่ยังมีวาสนาน้อยยังมิอาจจะข้ามฟ้าข้ามแผ่นดินได้ดังใจปรารถนาเหมือนกับพระคุณเจ้า ท่านอัฐดาบสอาจารย์ของผมเคารพนับถือท่านมาก ดังนั้นพวกผมก็ขอเคารพนับถือท่านด้วยท่านคือครูบาอาจารย์ของพวกเรา เขมดาบสกล่าวด้วยเมตตาไมตรี สาธุท่านดาบส ขอเจริญพร พระคุณเจ้า ผมนั้นออกบวชมานานแล้วตั้งแต่อายุ35ปี ตอนนี้อายุผม70ปี เขมดาบสพูดบอกอีก ยังแข็งแรงอยู่นะทำไมละบ้านละเรือนมาบวชเป็นดาบสอยู่ที่นี่ได้หนอ พระภิกษุหนุ่มถามขึ้นบ้าง แต่ก่อนผมเป็นนายพรานเป็นคนหาของป่าครับเข้าป่าคราวหนึ่งคราวหนึ่งก็หลายวันหลายคืน วันหนึ่งครั้นกลับไปบ้านภรรยาของผมก็ไม่อยู่บ้านแล้ว เธอหนีไปกับชายอื่น ผมเสียใจมากกินไม่ได้นอนไม่หลับอับอายชาวบ้านจึงเดินทางกลับเข้าป่าร่อนเร่อยู่ในป่าอย่างไร้จุดหมาย ต่อมาได้พบกับท่านอัฏฐดาบสจึงติดตามท่านมาบวชเป็นดาบสถือศีลแปดบำเพ็ญพรตอยู่ในป่าหิมพานต์นี้แล้วเจริญกสิณฌานครับ กสิณอะไรหนอโยมดาบสเอ๋ย เตโชกสิณครับเพ่งไฟอยู่หลายปีได้เพียงเตโชกสิณเท่านั้น แต่อย่างอื่นไม่ได้เลยซึ่งผมก็ทำใจแล้วได้เพียงเท่านี้ก็ดีแล้วพยายามรักษาไว้ประคองไว้ไม่ให้เสื่อมหายไป ค่อยเป็นค่อยไปเถอะโยมดาบส หากภาคเพียรต่อไปก็จะค่อยๆเจริญขึ้นเองหรอกนะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนไว้ว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนจะล่วงทุกข์ได้ก็เพราะความเพียร วายเมเทวะปุริโส เกิดเป็นคนควรพยายามร่ำไปอย่าท้อถอย สาธุพระคุณเจ้า สาธุ ขณะนั้นแสงดาวและแสงเดือนแรมส่องกระจ่างอยู่กลางฟ้า มีเสียงคำรนคำรามดังกระหึ่มก้องมาติดติดกันสองสามหนมันเป็นเสียงร้องคำรามของสัตว์ขนาดใหญ่บางชนิด เสียงของมันมีพลังอำนาจมากพลังเสียงของมันสยบเสียงเซ็งแซ่ของรีดริงเรไรให้เงียบงันไปในทันที ลมป่าก็คล้ายจะหยุดพัดไปชั่วขณะใบไม้ที่แกว่งไกวกิ่งก้านใบก็พากันสงบนิ่งนกกลางคืนก็ไม่ร้องเงียบกริบไปทั่วทุกแห่งหน เสียงอะไรหนอโยมดาบส พระภิกษุหนุ่มถามด้วยความแปลกใจจะว่าเสือก็คงไม่ใช่เสียงเสือไม่ได้เป็นอย่างนี้ โอ้ นั่นเป็นเสียงราชสีห์ครับท่าน ราชสีห์ใหญ่มันคำรามร้อง มันอยู่ใกล้ๆแถวนี้หรือ โยมดาบส ไม่หรอกครับ มันอยู่ไกลมาก แต่เสียงของมันมีพลังดังข้ามขุนเขามาถึงที่นี่เสมอเสมอ เคยมาแถวนี้บ้างไหม โยมดาบส พระภิกษุหนุ่มถามด้วยความสนใจ ไม่มาหรอกครับท่าน ถิ่นแถวนี้เป็นถิ่นที่พักของดาบสฤาษีชีไพร พวกเหล่าสัตว์ร้ายทั้งหลายถูกมนต์ฌานของดาบสฤาษีผู้มีฌานฤทธิ์เสกกั้นกำบังไว้ สัตว์ร้าย ภูตร้าย แฝงกายเข้ามาไม่ได้เลย เสียงของราชสีห์ใหญ่ในราตรีคำรนคำรามคล้ายจะร้องเพรียกเรียกโต้ตอบกันไปมาครู่หนึ่งก็หยุดไป เมื่อเสียงอันทรงพลังจากเจ้าป่าสองตัวนั้นหยุดเหล่าแมลงกลางคืนก็พากันดังเซ็งแซ่ขึ้นมาอีกสายลมป่าฉ่ำเย็นก็พราวพัดกิ่งไม้ใบไม้สะบัดพลิ้วๆไหว นิมนต์พระคุณเจ้าพักผ่อนเถิดผมไม่รบกวนแล้วดึกแล้วผมจะกลับไปนอนครับ เจริญพรโยมดาบสเจริญพร ดาบสเขมะน้อมนมัสการแล้วค่อยๆลุกขึ้นหยิบคบเพลิงที่ปักอยู่ขึ้นมาถือชูส่องทาง พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยก็ลุกขึ้น และเห็นคบเพลิงดวงนั้นสว่างจ้ามันมีแต่แสงไม่มีเปลวไม่มีกลิ่นควัน ลมพัดมาก็ไม่พลิ้วไหววูบวาบเพราะมันเป็นเพียงคบเพลิงอันเกิดจากฌานเตโชกสิณ ดาบสชราถือคบเพลิงเดินลงสู่เบื้องล่าง ห่างออกไปห่างออกไปจนในที่สุดภาพดวงไฟเนรมิตนั้นก็ลับหายไปจากสายตา พระภิกษุหนุ่มเดินออกจากแผ่นผากลับเข้าไปยังเพิงพักใต้เงื้อมหินอันเป็นถิ่นถ้ำดึงมุ้งกรดที่รวบไว้ให้ลงคลุมรอบด้านแล้วค่อยๆเอนตัวลงนอนตะแคงขวาแบบสีหไสยาสน์ หลับตาเจริญอานาปานสติกรรมฐานกำหนดว่าหายใจเข้ารู้ หายใจ ออกรู้ หายใจ เข้ารู้ หายใจ ออกรู้อยู่อย่างนี้ จนกระทั่งหลับ ไป